กลับมาช่วงนี้นะครับมานับถอยหลังสู่เหตุการณ์สำคัญอดีตนายกทักษิณจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีนะครับการเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยครั้งนี้ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยดังนั้นจะมีแผนมีขั้นตอนในการรองรับอย่างไรเราไปติดตามพร้อมกันกับพี่ลิซ่าเลยครับ
ค่ะขอบคุณคุณนิวค่ะ เราจะมาเปิดขั้นตอนนะคะ การรับตัวอดีตนายกทักษิณชินวัตรกลับเมืองไทยนะคะ ว่าต้องผ่านขั้นตอนอะไรกันบ้างก่อนที่จะนำท่านไปสู่เรือนจำรวมทั้ง เดี๋ยวเราจะมาย้อนดู สี่ คดีสำคัญที่จะต้องรับโทษกันด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านเดินทางมาถึงไทยตามกำหนดนะคะ วันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรายังมีจุดสำคัญนะคะ ที่จะเป็นการยืนยันว่าท่านเดินทางมาจริงหรือไม่ ก็ต้องรอข้อมูลค่ะจากทางท่าอากาศยานไทย ซึ่งทางตำรวจนะคะจะสามารถรู้ล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเมื่อท่านเดินทางถึงสนามบินดอนเมืองนะคะ หน่วยงานด่านแรกเลยคุณผู้ชมคะ ที่จะต้องมาดูแลความเรียบร้อยในการรับตัวอดีตนายกทักษิณนะคะ ก็คือตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประจำท่าอากาศยานดอนเมือง แล้วก็สน.ดอนเมืองด้วยที่ต้องทำหน้าที่อ่านหมายจับให้กับอดีตนายกทักษิณได้รับทราบนะคะ แล้วก็จากนั้นจะมีหน่วยพิเศษค่ะ ที่ดูแลอยู่ภายในสนามบิน พาอดีตนายกทักษิณไปที่จุดรับตัวก่อนจะนำไปยังปลายทาง ซึ่งปลายทางก็จะมีด้วยกัน สอง จุดนะคะคุณผู้ชม ตามกำหนดการถ้าเป็นอย่างที่คุณอุ้งอิงบอกนะคะ ว่าท่านจะมาถึงพรุ่งนี้ เวลาประมาณ เก้านาฬิกานั่นหมายความว่ามาถึงก่อนเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ก็จะมีการนำตัวท่านนะคะ ไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สนามหลวงค่ะ เพื่อไปฟังคำพิพากษาเข้าสู่กระบวนการนะคะ แล้วก็พาตัวไปส่งที่เรือนจำ แต่ถ้าพรุ่งนี้ค่ะ อดีตนายกทักษิณไม่ได้มาตามแพลนนะคะ ไม่ได้มา เก้าโมงเช้า มาเย็นไปกว่า สิบหกนาฬิกาท่านจะไปไหนนะคะ ก็จะต้องไปทางเป็นหน้าที่ของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ ที่จะต้องพาท่านไปพักก่อน เพื่อรอให้ถึงวันพรุ่งนี้เช้านะคะ แล้วก็พาไปที่ศาลเพื่อเข้าสู่กระบวนการต่อไป นั่นก็จะเป็น สอง เป้าหมายนะคะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม ทีนี้ค่ะทางกรมราชทัณฑ์นะคะ ก็ได้ให้ข้อมูลนะคะว่าไม่ได้มีการเตรียมห้องพิเศษอะไรใดๆนะคะ เป็นแดนพิเศษเพื่อรองรับอดีตนายกทักษิณก็จะมีการเตรียมในส่วนของแดนแรกรับค่ะ แต่ว่าอาจจะมีการจัดเป็นสัดส่วนนะคะ ให้เรียบร้อยเพื่อเป็นการรองรับท่าน เพราะว่าเน้นนโยบายสำคัญ สาม อย่างก็คือความปลอดภัยความสะดวกและความสบายพอสมควร ความปลอดภัยแน่นอนต้องมีนะคะ เพราะว่าอดีตนายกทักษิณเป็นนักการเมือง แตกต่างจากนักโทษประเภทอื่นๆทั่วไปที่อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของความปลอดภัย ส่วนความสะดวกก็จะต้องมีบ้างนะคะ เพราะว่าอาจจะมีค่ะองค์กรทั้งต่างประเทศนะคะ องค์กรระหว่างประเทศหรือว่านักสิทธิมนุษยชน หรือแม้แต่นักข่าวที่อาจจะต้องเข้ามาเยี่ยมท่านนะคะ และสุดท้ายความสบายกรมราชทัณฑ์บอกแบบนี้นะคะ ว่าก็ไม่ได้สบายมากจนเกินไป แต่ว่าก็ต้องให้ความสำคัญด้วย เพราะว่าท่านเป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะ อายุ เจ็ดสิบ อัพแล้ว แล้วก็มีอาการป่วยด้วยนะคะ ก็จะต้องดูแลกันตามสมควร แต่ก็คงต้องแตกต่างจากกลุ่มคนหนุ่มสาว เช่นอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนั่นเองค่ะ แล้วก็อาจจะต้องมีการประชุมกันระหว่างตำรวจด้วยนะคะ ว่าจัดกำลังพลยังไงในการมารับท่านในวันพรุ่งนี้นะคะ อาจจะมีมวลชนทั้งฝ่ายสนับสนุนหรือว่าฝ่ายต่อต้าน ที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการรับตัวท่านผ่านกระบวนการศาลแล้วก็นำตัวไปฝากขังนั่นเองค่ะ ทีนี้อันนี้มาย้อนดูคดีนะคะสี่คดีสำคัญของอดีตนายกทักษิณซึ่งตอนนี้ศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้วนะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยต้องติดคุก สิบสอง ปี แต่เหลือ สิบ ปี เพราะว่า หนึ่ง คดีหมดอายุความไปแล้วนะคะ มีคดีอะไรบ้างมาดูนะคะ คดีแรกกันเลยค่ะทีมงาน ขอดูคดีแรกเลยนะคะ ซึ่งเป็นคดีที่หมดอายุความแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ คดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกหรือว่าคดีที่ดินรัชดาค่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ พิพากษาไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ให้จำคุกอดีตนายกทักษิณนะคะ สอง ปี แล้วก็มีการยกฟ้องคุณหญิงพจมาน ปัจจุบันคดีนี้หมดอายุความแล้วค่ะ ไปต่อคดีที่สองกันเลยค่ะ คดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษนะคะ แบบเลขท้าย สาม ตัว สอง ตัว หรือว่าคดีหวยบนดินนั่นเองค่ะ ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ พิพากษาไปเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ให้จำคุกอดีตนายกทักษิณ สอง ปี ไม่รอลงอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ไปดูคดีที่สามกันเลยค่ะ คดีสั่งการให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank นะคะอนุมัติเงินกู้สินเชื่อ สี่พัน ล้านบาทค่ะ ให้กับรัฐบาลสหภาพพม่า หรือคดี Exim Bank โดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ พิพากษาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ให้จำคุกอดีตนายกทักษิณ สาม ปี ไม่รอลงอาญานะคะ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เดิมและคดีสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม คดีสำคัญนะคะก็คือคดีให้บุคคลอื่น นอมินีถือหุ้นค่ะ บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นคู่สัญญานะคะ ต่อหน่วยงานของรัฐ แล้วก็เข้าไปมีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น ในกิจการโทรคมนาคมค่ะ ซึ่งทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ พิพากษาไปเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามรวมโทษจำคุก ห้า ปีไม่รอลงอาญา ดังนั้นการกลับมาครั้งนี้นะคะ ของอดีตนายกทักษิณนะคะ มีคดีที่ศาลพิพากษาไปแล้วนะคะ รอให้มารับโทษเหลือทั้งหมด สิบ ปีด้วยกันค่ะ นี่ก็เป็นการย้อนรอย สี่ คดีสำคัญของอดีตนายกทักษิณนะคะ แล้วก็รวมไปถึงขั้นตอน หากพรุ่งนี้อดีตนายกทักษิณกลับมาเมืองไทยจริงๆ ว่าจะต้องผ่านกระบวนการอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะพาไปยังเรือนจำค่ะ